ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถกระบะนะคะ น่าสนใจน่าใช้มากๆนะคะ ผ่อนเบาๆด้วยนะคะสำหรับกระบะนะคะนึกถึง 4 ประตูแคปโฟทุกคนนะคะ เป็นรถที่นั่งสบาย นั่งได้ทั้งครอบครัวนะคะ อีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะสำหรับกระบะนะคะ วันนี้จัดมาให้ Isuzu D-Max 1.9S นะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ คันนี้เลยนะคะ ตกแต่งลายคาร์บอน Monza Shop นะคะ จัดมาให้ 1 คัน ทุกคนค่ะ จะบอกว่าคันนี้ ผ่อนเพียง 5,900 นะคะ ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตปกตินะคะ สามารถออกรถแบบฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ มาเดี๋ยวคันนี้นะคะ อาจจะจอดอยู่หลบมุมนิดนึง นะคะ แต่จะพาดูรอบคันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นชุดไฟโปรเจคเตอร์ เป็นตัว S นะ แต่ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ได้ไฟตัดหมอกนะคะ ครอบโครเมียมมาให้ด้วย ฝาคาร์บอน Monza Shop ค่ะ เครื่องยนต์ 1.9S นะคะ คันนี้ก็เป็นรถนะคะที่ลงแม็กยางใหม่ให้แล้วค่ะนะคะ แม็กสวยๆเลย แม็กลายนี้สวยมากๆทุกคน นี่ด้านข้างนะคะก็ตกแต่งนะคะคาร์บอนนะคะ Monza Shop มาให้ด้วยนะคะ เรียกน้องว่าแพนด้าก็ได้นะเพราะว่าน่ารักดี กระจกด้านข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ และนี่คือ cab 4ถัดมานะคะจะเจอคาร์บอนอีกหนึ่งชิ้นนะคะของ Monza Shop ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นการตกแต่งรถสลับกันนะคะ เป็นลายแพนด้านั่นเอง สวยมากๆเลยนะ มาดูมุมนี้กันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะก็ยังมีอีกนะคะ มีฝาคาร์บอน Monza Shop ให้อีกด้วยนะคะ สวยมากๆเลย เจ้าของเดิมแต่งมาให้ครบแล้วนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แม็กไลเนอร์ให้นะคะ อันนี้คือจะเป็น รถเดิมๆนะคะที่เข้ามาเลยนะคะติดเสานิดนึงนะทุกคน นี่เลยนะคะ แม็กยางนะคะใหม่และสวยมากๆเลยนะคะ โดยรวมแล้วทุกคนว่าไงคะ คันนี้เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดู รถสวยมากๆ มาดูที่นั่งของผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะก็ได้ feel แบบโอ้โห รถหอมมาก นี่จ้ะนะคะ ได้ชุดเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สัมผัสนุ่มสบาย นี่จ้ะ ได้เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้มาให้ เบาะนะคะ ตัว4ที่นั่ง4ประตูนะคะ ก็จะนั่งกันได้สบายๆแบบนี้นะคะ กว้างๆเลย เดินทางกันได้แบบสบายขึ้นลงง่ายนะคะ เพราะเขาเป็นตัวเตี้ยเนาะมาดูกันที่ที่นั่งของคนขับกันเลยดีกว่า มีอะไรให้บ้างนะ นี่นะคะ ได้ชุดเบาะสีสวยนะคะ เป็นเบาะสีน้ำตาล คือภายในคือโปร่งโล่งสบายมากๆนะไม่รู้สึกแบบอึดอัดเนาะ ไม่แคบนะคะมีวัดบูธมาให้1ตัวนี่จ้ะ นะคะมีพวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัยนะคะถุงลมนิรภัย SRS มาให้ด้วย คันนี้นะคะปี 17 ไมล์วิ่งไปแสนนิดๆนะคะวิ่งไปไม่เยอะ ที่คอนโซลนะคะได้ช่องเสียบแผ่น CD ช่องเสียบสาย USB AUX นะคะให้ครบชุดจริงๆเท่านี้ก็เพียงพอต่อการเดินทางแล้วทุกคนนะคะปรับแอร์ง่ายๆเลยนะคะเป็นระบบ manual นะคะคันนี้ก็ได้เกียร์ธรรมดาเอาไปลุยนะคะเอาไปเดินทางทำมาหากินได้หมดเลยนะคะเกจด้านบนมี power outlet ให้ด้วยค่ะด้านล่างนะคะก็จะเป็น book service นะคะเอกสารภาษีพรบพลอยต่อให้นะเพื่อนๆไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจนะคะ999นะคะออกรถ999 บาทคือจบทุกอย่างนะคะ ม่านบังแดดนี่เจ้าของเดิมติดกระจกบานใหญ่มาให้นะคะเอาล่ะสำหรับคันนี้นะคะถ้าใครถูกใจนะคะมีวัดบูธให้ด้วยอีกหนึ่งตัว อ่ะคันนี้นะคะเป็นรถกว้างๆนั่งสบายๆได้กระบะ1คันเพราะว่ากระบะเป็นอะไรที่คุ้มค่ะนะคะใช้งานได้ครบครันอเนกประสงค์ได้หมดพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะก็ออกรถนะคะจบเพียง 999 นะคะฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยเพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะพิมพ์บอกด้านล่างได้นะคะถ้าสนใจคันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็คันนี้นะคะก็จะเป็น D-MAX 4 ประตูนะคะ 1.9S รถปี 2017 กับราคาพิเศษเพียง 339,000 บาทนะคะผ่อนสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะได้เพียง 5,900 เท่านั้นค่ะถ้าใครชอบอยากได้คันนี้แล้วนะคะอย่ารอช้านะคะผ่อนถูกขนาดนี้ผ่อน 6,000 น่ะตีไปเอา 6,000 เลย 5,900 นะคะบวกในส่วนของประกันคุ้มครองสินเชื่อไปนะคะตามอายุและเพศเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ 999 คือจบทุกอย่างค่ะ